สวัสดีครับอยู่ช่องนุร้อยเอ็ด channel นะครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งแม่เฮ็ดอิหยังกินนะครับผม <laughs> เฮ้ย แม่ถ่ายคลิปบ่
มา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  กำลังแกงปลาค้อใหญ่นี่
เฮ็ดหยังครับเนี่ย เฮ็ดหยังกินแม่
แกง ปลาค้อใหญ่ เบิ่งแน่หัวแม่
ปลา
แกงอันใส่อันนี้ใส่อันดอกผัก
แม่ผักเป็นแย่งบ่นี่บ่มี
บ่ได้ใส่บ่ถือกัน
อ๋อ
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแว่นปลาได้ผม
ปลา
เบิ่ง
ใส่บักขามพร้อม
ใส่บักขามจักหน่อยให้มันมีน้ำ ออกส้มๆเล็กน้อย
ใส่ดอกผัก
มันจังสิแซ่บ ผักอีตูลง
มาถ่ายบ่ทันตื่นบ่ทัน
<laughs> เอาตอนจบนี่นี่นี่โอ้ยแต่หัวกับพ่อแห้งเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งหัวเนี่ยพุ่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ตอนกิน ปื๊ดรู้ใส่ไปได้จองเนาะใส่เนาะ
ใส่ ไปที่จองก็จองเลยเด้อตัวเดียว
จักโตนี่แม่โตเดียวบ่ ปาด
บักใหญ่เลย คุณน่ะมึงน่ะเป็นหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนเนี่ยมึงเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
สิแซ่บเดี๋ยวถ่ายตอนกินแหละ
เบิ่งเนี่ย
ม่านถ่ายตอน เฮ็ดบ่ทัน
อร่อยไหม
คนแนววัยรุ่นเลี้ยว เอ้ยเฮ็ดอาหารไปนำถ่ายคลิปไปนำ
คักบ่
ปื๊ด กอกงามแท้
ตรงวิ่งเนี่ยสิตำบักหุ่งบักกอกเด้อพี่น้อง
เพิ่นมา ตำบักหุ่งพร้อม แกงปลาค้อใหญ่จ้า <laughs> อ้าวใครวะนั่นน่ะ
หลาน
มาอยู่นี่หว่า
มาอ ยู่จะมากินข้าวต้มย่านะ
มาอยู่นี่หว่า มาอยู่สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าเร็ว
นี่จ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว
นี่จ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเอ้ยเจอจ้าเร็วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อุ้ยเหลี่ยมตาเหลี่ยมตา
จับตาสับตาสับตา
บ่เผ็ดมันนี่วะบ่ได้ตำพริกใส่เผ็ด
เฮ็ดแจ่วเอา
เออกินกับแจ่ว บ่ได้ เอาซิมให้แหน่เปียงมันแซ่บบ่
มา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 
เออ
ปลาคือแซ่บแท้คันได้ซิมอยู่
มามา
มันเป็นจังไดก็สิได้ เดี๋ยวลูก
หวานแท้แม่
โอ้ยดาดปากเลยเหรอ
มันหวานดอกผักเนาะ
แม่น จางบ่
แซ่บละ
เดี๋ยว กินกับแจ่ว
แซ่บแซ่บ
กินข้าวกันดีกว่า
แซ่บแซ่บ
นะหนูจะกินข้าวนะลุงนู้นนะอ่ะ
แซ่บ แซ่บ
ยกโป้ให้ลุงนู้นก่อน
แซ่บ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
คุณย่าทำยังอร่อยอยู่แล้วนะลูกนะ
แซ่บ แซ่บ
คุณย่าทำต้องอร่อยอยู่แล้ว
แซ่บ แซ่บ
คุณย่าทำต้องอร่อยอยู่แล้วนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็บ๊ายบาย มายูจะทานข้าวแล้วนะคะ จะทานข้าวแต่เช้าแล้วนะคะ
อาหารของมายู
นี่ มายูน่ะ อยู่ด้วยน่ะ ต้มข้าวใส่ปลา ใส่ฟักทองด้วย เออ มาก็เรียนเนี่ยปาก
มาครับ ได้เวลากินแล้ว แกงปลา อันนี้แจ่วบักกอก พ่อเฮ็ดว่าหั่น อันนี้อาหารถุง มาใส่พ่อนี่
แต่วัด
มาแต่วัด อันนี้หน่อไม้ยังบ่รู้ อันนี้ก็หน่อไม้คือกัน เป็นไง แซ่บบ่ ซิมปลากันนะ โอ้ ใหญ่โพด นี่ครับ แจ่วหน่อย หอมบักกอก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นัวดี แม่โชว์แม่ โชว์แน่ตอนนี้แม่ ใส่ไหม โชว์ใส่แน่ ใหญ่เลย ปลาค้อใหญ่ ปลา
ใส่ เอาโชว์ใส่
อืม
กินเลย แซ่บ
อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวพ่อ รสชาติเป็นไง มันหนึบๆ มันปะ
แซ่บ
จ้ำแจ่วอะดิ คุณพ่อ คุณพ่อ
แซ่บ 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 มาเลย มาเลย
มาเด้อกินข้าว มาเด้อพี่น้องกินข้าว หัวปลาตัวเดียวเต็มถ้วย แซ่บครับ
หางหัวปลา
กินข้าวเป็นตาแซ่บ <coughs> เบะเบะ ดอกผัก ครับ